ในวันนี้ขอเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะรวมพลังเพื่อทำกิจกรรมแห่งความดีถวายพ่อหลวงของเรา หากพระองค์ท่านกำลังทอดพระเนตรลงมาจากสวรรค์ ท่านคงดีใจ ที่ลูกๆของพระองค์ได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านในกิจกรรม รวมพลังแห่งความภักดี และยังเป็นการร่วมรำลึกถึงพระองค์ท่านในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพปีที่ 89 อีกด้วย มหาราชหนึ่งใน ดวงใจข้า กราบพระบาทสุดท้ายไม่สุดสิ้น ความทรงจำยังกมล อยู่ยนยิน สถิตถิ่นธรณีที่ชื่อไทย กราบพระองค์จงรักภักดีแล้ว สำนึกแนวที่สุดหยุดร้องไห้ สืบคุณงามความดีที่ดวงใจ ภาคภูมิในพระองค์ผู้ ภูมิพล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง โรงเรียนธิดาแม่พระ ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกันค่ะ ให้เราเปล่งเสียงร้อง ด้วยความรัก ส่งไปถึงพระองค์ยังแดนสู่สวรรค์พร้อมกันด้วยบทเพลงสองเพลง
เราจะครองแผ่นดินโดย ธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดใส ใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เขาบอกว่าราชา ที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกว่าราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเมื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกว่าราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกว่าราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน สอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้ว ข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพระพรแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสายสุดากิจประยูร ผู้อำนวยการโรงเรียนธิดาแม่พระ ขอนำคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้าน ตลอดมาเป็นเวลาถึง 70 ปี แม้บัดนี้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังทรงสถิตในใจของปวงประชาชาวไทย ด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือน ณ วาระนี้ ซึ่งปกติ เคยเปล่งสัจวาจาถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทน ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นางสาวสาริดาศรีประยูร จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
อย่างสมดุลและยั่งยืน
อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาล
และสนับสนุนให้มีรัฐบาล
ที่เป็นประชาธิปไตย
ที่เป็นประชาธิปไตย
ปกครองประเทศ
ปกครองประเทศ
ด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
ด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสุข
สงบสุข
สันติสุข
สันติสุข
จะรู้รักสามัคคี
จะรู้รักสามัคคี
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
และประชาชนตลอดไป
และประชาชนตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอประวารณาตัวว่า
ขอประวารณาตัวว่า
จะพัฒนาตนเอง
จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัจวาจา
ขอถวายสัจวาจา
ว่าจะประพฤติปฏิบัติ
ว่าจะประพฤติปฏิบัติ
ตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
น้อมนำพระราชดำรัส
น้อมนำพระราชดำรัส
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเพื่อความมั่นคง
และเพื่อความมั่นคง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ยั่งยืน
ยั่งยืน
ของพระราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของพระราชอาณาจักรไทยสืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกันค่ะ และโอกาสต่อไป เราจะมีโอกาสได้เปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกันค่ะ ถวายความเคารพค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นพิธีการ รวมพลังแห่งความจงรักภักดีถวายเครื่องเสียงนะคะเราได้ทำความเคารพที่